สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ
กินหมกปลาซิว
แซ่บบ่
บ้านนานวล ตำบลจานแสนชัยครับ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ เมนูหลายอย่างครับ
แองจี้มากินข้าว แม่ ไม่อร่อยไปส่องจิ้งหรีด
ปิ้งปลาดุก หมกปลาซิว
จิ้งหรีดเยอะๆ
ทุ่งนา ที่ทุ่งนา
มันมีไฟอยู่ ไฟมันอยู่ตรงไหนวะ
มันมีไฟอยู่ ไฟมันอยู่ตรงนั้น
ปิ้งไก่ครับ โอ้หมกปลาซิว แองจี้มากินข้าวบ่
แม่กินข้าว
ยังไม่ชินอีกเหรอ
แม่ฮักมากินข้าวแม่ฮัก พ่อที่ตาไปทางไหน ส้มตำไก่ย่าง ปิ้งปลาดุก หมกปลาซิวครับ หมกปลาซิวใส่กุ้ง แองจี้
จุกน้ำครับเนาะโอ้กินแต่น้ำ กินแต่น้ำแล้วก็จุกน้ำ
ไปแม่
นะพออาชิตะ
จีนหอยเหม็นวะ
โอ้ย เขาที่ตาอันไฟฉายอยู่ใส่
เจ้าที่ไปใจจิ้งเหรียญบ่
แมน
เดี๋ยวไปหาให้
อย่าท่านไปไต่
คิดไม่ออกบอกซอก
เออพออาชิตะ บ่ย่านเหยียบกับระเบิดบ่
กับระเบิดหลายดิว่าหลาย
กับระเบิดหลายเด้
คิดไม่ออกบอกซอก
ไปจังไดล่ะ
เออ
ต้องใส่ชุดกันระเบิด
<laughs> กับระเบิดหลายเด้
แบบไหน
แซ่บบ่ พอไก่
ตัวใดมันสุดแซ่บ ตีเทียนประมาณบอก
บ่คนละทีมงาน
เราอยากข่อยนอนเฝ้าเราอยู่หรอวะสองงานข่อยนอนเฝ้าเราสองงาน
มากินข้าวยังกี่ ไปทางคุณ
ตัวมันไม่เท่าไหร่ไหนตัวแซ่บเปิดเลย
ก็
เพลงว่ากินบ่
เดี๋ยวจบคลิปก่อน
โอ้ยเป็นอย่างไรเนี่ยเทิงก่อนเทิงล่ำ
เฮียอะไร
จัดดู ได้เลย
ขนมจีนกับอะไร
รสชาติก่อน
นัวไปตั้งขนมจีนนะ
เอาได้แล้วตัวนึง
มันกำลังว่ามีปีกต้องแจก
แซ่บบ่ตำบักหุ่งมื้อนี้ ไก่ย่างห้วยทับทัน ไก่ย่างห้วยทับทัน
เอาแม่หักคือบ่มากิน บางสารที่นางโจ
จุกน้ำกินแต่น้ำ
แม่ฮักบุรีรัมย์มาอีกแล้วครับ ไปบ่เกินมือหนึงดอกต้องกลับมาครับ พ่อชิตาก็กินผักล่ะแม่นบ่ล่ะน่ะ
อย่า
<laughs> คือกินอันนั้นล่ะมันบ่ของบ่มีเลือดเด้น่ะ
พ่อเอกกินข้าวว่างนะ
แปลกได้สิเห็นพ่อชิตากินผักเนาะ พ่อชิตาต้องบำรุงด้วยเนื้อสดอย่างเดียวเนาะ
อาหารบ่มีเลือดแม่นบ่
ของบ่มีเลือด
ย่างไป ของก้อนหยากระโดดเลย
เอาไปก่อน
ยังเออนี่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 แซ่บ เอาซ้ำนี่
กำลังเป็นแมงสดิ้ง
บ่มีขี้
กำลังเป็นแมงสดิ้ง
บ่มี อยู่ในเปลือก
อันไหนมีขาประวันแล้วประหยัด
แต่เราอยากไปคอยบอกมู่ปอบแล้วยังเฝ้าเรียนดีนะ
ไปทำความสะอาดบ้านเขาจ้างไป500ไปถูบ้าน แต่กำลังถูไปหัวแนมไปเห็น คอยแล่นหนีออกจากเฮือนเขาโทรศัพท์เอิ้นเจ้าของเฮือน มาเอางูหนี
เอาปิ้งปลาก็บ่มีคนกินนี่
ผู้ใดบอกให้กูเด็กเจ้าเพลงนี้
ฮะ
บอกแล้วบอกแล้วเช็คเบิ่งมันได้แล้วสิเอาโซ่ ทางสิ ไหล12 3 12หัว20แล้วสิ
เจ้าของน่ะต้องมีเวลาหาบ่แม่น
บรรยากาศการ กินข้าวหลังเวทีครับ
หวานเอาผมมาก
น่ากินข้าว
เส้นน้ำแดงบอก
เสียน้ำแดงมาใส่
แดงไม่เป็น
ไฟหัวสองอัน
อะไร
ไฟอันนั้นสองอัน
ไปอะไร
ไม่โกงเส้นยังประคบ
อะไร
เส้นยังประคบ
มันยังอยู่หุ่นอยู่แม้มือเดียวมือหนึ่งถ่ายคลิป
ไฟสองครบสองอัน เรียกบอกกันเนี้ยเดี๋ยวให้คืน
อะไร
ไฟสองครบ
ไปล่ะ
ไปรถหัว
นั่นแหละ สองอัน
สองอันเลยเหรอ
จ้า
มันจะมีเหรอมีอันเดียวมีผัวคนเดียว
ไปหาเพิ่มอีกอันหนึ่ง
มีผัวคนเดียว
หาผัวเพิ่มอีกผู้นึง
จ้างมาเป็นก็ได้มั้ยเพราะว่า
บ่มีไฟบ่มีไฟ บ่มีไฟ
ไปหาไก่เอาใกล้ๆแล้วมันจะพอแล้วเลย
ให้มันมี
นะ
สเปคนิดนึงนิดนึง
เออ
อ้วนเตี้ยเหี้ยดำไม่มีใครเอาเราแน่นอน
บ่เตี้ยเนี่ย
พ่อนั่นนะลูกพ่อนั่นนะ
มันน้ำยังสี่อยู่เขาใส่ปะ
แก้ว
มันความสวยๆงามๆนี่นะ
การพ่อว่าจะ ไอ้ถุงแล้วอะไรไหน อยาก ตัวตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด แต่แซ่บ ไอ้นี่มัน
บ่ได้จิ้ม
มีอยู่ร้านเดียวพอจิตาที่เขาขายปลาดุกย่างไก่ย่าง
มีไก่ย่างนะ
บ่เท่า
ขายอยู่กับผัวเรา
คนกับเมีย
เอามาอีกแล้ว
นั่นมาอีกแล้ว
เขียวแดง
ไหม เอานมไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไปตะบิว
เอาเปล่า
เนี่ย
เป็นปอบแล้วเดี๋ยวนี้
มกมาใหม่ ขอบคุณค่ะ ใครดูเนี่ย
หมกหน่อไม้มาอีกแล้วครับหมกปลาซิวหมกหน่อไม้ครับ
เอาอยู่แบบ
อาหารบ้านเฮาครับ แซ่บ
แต่ว่ามันหนูแกะให้
ไปเยอะ
ไม่จบ
ไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขาดอะไร น้ำอะไร
อ๋อขอบคุณครับ
เอาน้ำอะไร เอาอะไรเร็วหนูเป็นปอบวันนี้
วันนี้ไม่กุ้งเป็นปอบนะแม่
เป็นปอบดู น้ำซุป น้ำซุป
น้ำเขียวอย่างกินยืด
มาแต่ละมือมาแต่ละมืออารมณ์
มันเย็นเอาไว้มันอันนี้ก่อน
รอมัน
แต่ละมือนี่อารมณ์บ่คือกัน มาแบบใด
ก็จะยี่ขา
ล้างมือคือไอ้โจรมาก
แป๊บเดียวเท่านั้นเจ้าเย็น อากาศแบบนี้
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ ที่เขามาเบิ่งทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
ไม่ถ้าเรานั่งอยู่นิ่งๆเย็นอยู่
ให้พ่อพ่อแม่ ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ